สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา ขยายพันธุ์คล้าขุนแผนกันนะคะ ขุนแผนเนี่ยเป็นไม้มงคลนะคะ จะมีความเชื่อทางด้านความเมตตามหานิยมเรียกทรัพย์ ช่วยเรื่องค้าขาย ใบเขาจะมีลายสวยงามนะคะ กระถางนี้เราก็ปลูกมาสักพักหนึ่งแล้ว วันนี้ก็จะมาขยายพันธุ์มาแยกหน่อกันนะคะ คือลักษณะของเขาจะเป็นเงา เป็น คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเงา เป็นกอค่ะ มันจะแตกหน่อออกมา เนี่ยมันจะหน่อทะลุ กระถางเลย ก็ใช้วิธีงัดเอานะคะ แกะเอา แกะไม่ออกก็เอากรรไกรมาตัดดีกว่าค่ะ โอ้แข็งมากเลย กรรไกรก็ตัดไม่ค่อยออก บิดนิดนึง โอเค ดึงบ้างอะไรบ้าง ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยมันแน่นเกินเพราะว่ากระถางมันเล็ก กระถางมันเล็กไปแล้ว ต้องใช้แรง เยอะมาก แต่ว่าต้องระวังไม่ให้ ก้าน ต้นลำต้นช้ำนะคะ โอเค ออกมาแล้ว ไหมคะ รากเดินเต็มกระถางเลย ทีนี้เราก็ เอาดินออก เอาดินเก่าออก ค่อยๆแกะดินออกนะคะ ต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ ไม่งั้นเล็บดำหมด สกปรกก็เชื้อโรค โอเค เดี๋ยวขอ ทำยังไงดี เอาดึงออกดีกว่านะคะ เนี่ยค่ะ เอาดินออก ให้เยอะที่สุด ถ้าล้างได้ก็ล้างค่ะ แต่ว่า วันนี้ ปกติคือไม่เคยล้าง แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือต้องล้างออกนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีเงาออกมา ตรงนี้เรา แกะดินให้หมดแล้วก็สามารถ ตัดได้ จะหักก็ได้แล้วแต่สะดวกค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีหน่อเล็กๆออกมาด้วย ตรงนี้เราเอาไปขยายพันธุ์ได้ เมื่อกี้ที่หลุดมาจากกระถางเราก็ ใต้กระถางเมื่อกี้ก็เอาไปปลูกใหม่ได้เหมือนกัน เจอแล้ว ขอตัดหน่อย น่าจะตัดไม่ออก ว่าแล้วแข็งมาก โอ๊ย เอาไงดี หักดีกว่า ไม่เป็นไรค่ะ มันไม่ตายมันทน เพราะว่าเคยทำมาหลายต้นแล้ว เขาเลี้ยงง่ายด้วย แต่ว่าไม่ชอบแดดแรงนะตัวนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าแดดแรงเกินใบเขาจะไหม้ โอเค ออกแล้ว เดี๋ยวตัดรากนิดหน่อย ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถางกันนะคะ ได้แล้วแยกตั้งไว้ก่อน ข้องใจหน่อนี้ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ที่ใต้กระถาง เรายังเก็บไว้ได้นะคะ ไว้ขยายพันธุ์เหมือนกันเลยกับติดมาที่อีกต้นหนึ่ง โอเค ใช้กระถางใส่ กาบมะพร้าวแช่น้ำไว้คืนหนึ่ง รองก้นไว้เพื่อจะได้ มีเก็บน้ำได้ คือคล้าเขาจะชอบดินร่วนซุย เขาจะชอบดินร่วนนะคะ แต่ว่าถ้าแฉะเกินก็ไม่ได้ รากเน่าเหมือนกัน อันนี้เพราะว่าเราต้องรดน้ำ สัปดาห์ละครั้งถึง2ครั้ง ก็เลยใส่กาบมะพร้าวไปด้วย โอเค แกะแล้วก็ รากเยอะมาก โอเค ตัดรากแล้วก็เนี่ยค่ะ เอามาใส่ไว้ในกระถาง ใบเขาจะสวยมากเลย เป็นลาย เป็นเหมือนก้างปลา ขาวๆ สวย โอเค ใส่ดินให้เต็มนะคะ ไม่มีกระถางใหญ่เลย ช่วงนี้กระถาง ไปหากระถางใหญ่มามันขาดตลาด ก็เลย เอาเล็กๆมาก่อน เพียงแต่ว่าแยกอย่าให้มันแน่นกระถางเกิน เดี๋ยวค่อยย้ายใหม่ ใส่ดินให้แน่นนะคะ ไม่ถึงกับแน่นมาก แต่ว่าอย่าให้ล้ม ค่ะ โอเค ก็เอากาบมะพร้าวมา วางไว้ข้างบนอีกนิดนึง เย่เสร็จแล้วหนึ่งต้น ง่ายมากเลยค่ะ เลี้ยงก็ง่ายเป็นไม้ฟอกอากาศ ปลูกในบ้านก็ได้ ริมระเบียงหรือว่าหน้าต่างก็ได้ ฟอกอากาศได้ดี ต้นเขาก็จะ สูงไม่มากค่ะ ไม่เกิน1เมตร เดี๋ยวพอสักพักเดี๋ยวเขาก็จะแตกกอมาใหม่อีก แล้วก็ขยายได้อีก แต่ว่าบางคนเขาก็ชอบ กอใหญ่ๆ ก็แล้วแต่ อันนี้ก็ เผื่อเอาไว้ขายบ้าง โอเค เดี๋ยวอีกกระถางหนึ่งทำเหมือนเดิมค่ะ ใส่กาบมะพร้าว กาบมะพร้าวสับ แช่น้ำไว้1คืน จับมาใส่อีกอันหนึ่ง เริ่มมึนแล้วลืมใส่ดิน อ๋อ กระถางนี้ มันเล็กไป เอาต้นเล็กมากะว่าจะเอาต้นเล็กที่วันก่อน ได้ ชำไว้แล้วค่ะ ได้ขยายพันธุ์ไว้แล้วเนี่ยมีรากงอกแล้ว จะกระถางนี้มันจะเล็กกว่า ก็เลยเดี๋ยวใส่ดินแล้วก็เอา ต้นเล็กมาใส่กระถางเล็กกว่า โอเค น่ารัก ต้นเล็กๆก็น่ารักนะคะ ไม่ แล้วแต่อารมณ์บางทีอยากให้มันเล็กแค่นี้แล้วก็วางไว้บนโต๊ะ ทำงาน แต่มันโตเรื่อยๆ มันไม่ถึงกับโตเร็วมาก แต่ถ้าวางโต๊ะทำงานมันก็นะ ต้นใหญ่ไปอ่ะ ขนาดนี้ ใส่ดินเหมือนเดิมค่ะ กดนิดหน่อย ไม่ต้องออกแรงเยอะ โอเค ได้แล้ว แล้วก็โรย เอา นี่ไง สวยแล้ว โรยกาบมะพร้าวเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราวางในที่ร่มมันจะได้ช่วยอุ้มน้ำ ถ้ามีกระถางสวยๆก็เอามาใส่ได้นะคะ เปลี่ยนได้ อันนี้แก้ขัดไปก่อน โอเค อีกกระถางหนึ่ง ต้นเล็ก เดี๋ยวเอาต้นใหญ่ไปใส่กระถางของต้นเล็กอะ เพราะว่ามัน ใหญ่กว่า กระถางมันใหญ่กว่า อันนั้น8นิ้ว นี่กระถาง6นิ้ว ไงคะ เห็นไหม มีราก มีเงาของมันออกมาอีก อันนี้ใช้เวลาประมาณ1เดือนได้รากออกขนาดนี้ค่ะ ก็ไม่นาน มัน อาจจะเหมาะกับ ดินที่ปลูกด้วย เพราะว่าใช้ดินร่วนแล้วก็เป็นคนแบบ รดน้ำ ไม่ค่อยบ่อยอะค่ะ สัปดาห์ละครั้ง 2ครั้ง แล้วแต่อารมณ์ ตอนใบเล็กๆเขาจะมีสีชมพูปนด้วย เดี๋ยวเขาพอเขาโตขึ้นมานิดนึงก็ใบจะกลายเป็น เนี่ยค่ะ สีเขียวสลับกับสีขาวเป็นเส้นๆ แต่ว่าใต้ใบเขาก็จะ คล้ายๆสีม่วงอะค่ะ ลักษณะใบของเขาก็ ใบหนาเหมือนกันนะคะ โอเค อันนี้เราเปลี่ยนดินกันก่อน อันนี้กระถางจะใหญ่กว่า เดี๋ยวเราจะใส่ต้นใหญ่ เหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิม รอบนี้ ทำให้ดูหลายต้นเลย เพราะว่าไหนๆก็ ขยายพันธุ์แล้ว ใส่ไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอา คล้าขุนแผนมาใส่ เห็นไหมคะ เขาจะไม่เหี่ยวอ่ะ ถึงเราจะขยายพันธุ์จะตัด จะหักเงาของเขากับรากของเขา เขาก็ไม่เหี่ยวนะ ต้นนี้จะนานนิดนึงแล้ว โดนแยกมาหลายรอบแล้ว น่าสงสาร โดดเดี่ยวอีกแล้ว ใส่ดิน เสียดายเก็บใส่หมดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นดินธรรมดาดินถุงทั่วไปเนี่ยค่ะ ที่หาซื้อ ที่เขาขายตามร้านขายต้นไม้ขายดินทั่วไป โอเค ภารกิจ ขยายพันธุ์คล้าขุนแผน เสร็จเรียบร้อย ต้นสุดท้ายแล้ว ลองทำดูนะคะ แต่ระวังอย่าให้ดินแฉะเกินไป เพราะทำให้รากเน่าแล้วก็ใบเหลืองใบหงิกงอได้ ค่ะ ลองทำดูนะคะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆมาฝากอีกค่ะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามกันมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ